ห้องของเรามันเหมือนมันเกี่ยวเพื่อนแล้วร่วงลงไปลงพื้นแล้วตายห่าเลยแล้วเพื่อนมันไม่เป็นไรเลยนะเว้ย
เมื่อกี้ไงแต่เราตายเพราะยามันระเบิดไง
เทพ
นะยานมันระเบิด
เรียกเครื่องบินมันระเบิดก็ได้
ยานระเบิดเลยเหรอ
เอออากาศยานระเบิด
เนี่ยเรากำลังไปโซนบีเนี่ย
เหรอฮะ
หา
อ้าว
โอ
วิกตอรี่
้ เราอยู่บ้านวี
เฮ้ย
เจ็ดเท่
เฮ้ย ติดอันดับว่ะ
นี่กูทำหน้าที่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
บอส บอสต้อง บอสต้อง cap แล้วล่ะบอส cap แล้วเป็นภาพปก ด้วยโอ้โห
ฉันล่ะ
แบบดีใจจังที่ได้ร่วมรบกับเจ้า เนี่ยวีฮอเนี่ยรีบทำลายเร็ว มันส่วนคนมา
ยิงอยู่ยิงอยู่
มันขนคนมาเนี่ยมันลงมาแล้ว ลงต้นไม้แน่เลย เนี่ยอยู่บนต้นไม้เนี่ย ปากถ้ำนี่นะ
ตายไปแล้ว
โดนจัดเอาไว้กูไปเต็มๆ ไอ้ตอนนั้นใกล้ตายแน่เลย
ยังไม่มีเวลาสลับอินเทอร์เน็ต <laughs> ยังบินอยู่
เฮ้ยไม่โดนได้ไงเนี่ย เฮ้ยมึงสัตว์ยันยี่ห้ออะไรเนี่ยยิงไม่โดนเลยวะ ไม่โดนใช่ไหมเอาจัดเอาไว้ไป
โดนไหมล่ะ
เต็มเต็ม
เพื่อนใจเย็นนี่เพื่อนเอง
นี่เพื่อนเองอย่ายิงเพื่อนเพราะนี่เพื่อนเอง
ใช่นี่เพื่อนเองเลยยิง
นี่เพื่อนเองไม่ใช่เพื่อนข้าแต่มันเป็นเพื่อนเอง ใช่ไหม
เราเป็นเพื่อนของเพื่อนเองแล้วก็เพื่อนของเพื่อนเอง
เออ แล้วเพื่อนเองก็จะกลายเป็นเพื่อนของเพื่อนเองอีกทีหนึ่ง
แล้วก็กลายเป็นเพื่อนของเพื่อนเอง
บนยอดเห็นไหมเนี่ย
แล้วเราก็เป็นเพื่อนเอง
อ้าตกน้ำ
บนยอดบนยอดสองคน
ตลอดไป
บนยอดสองคน
ยอด
ทางขวา
ยอดไหน
ยอดใส
ยอดของเครื่องเล่นอ่ะ
อ๋อยอดเสา
ยอดเสาสองคน
เราไม่เห็น
ยิง
ใครเลยมันอยู่ข้างใน
ยิงไม่ถึง
หยอดหยอด หยอดไปเลยสองคน
อ
อ้าว
ตายแล้ว
ื
ปิวไปสองคนเลย
อ
<laughs> วิเห็นใช่ไหม
อ่ะเอ๋แม่งไปลงระเบิดใส่มันนะ
วิแม่ง
แม่งไม่ไหวแล้ว
<laughs> ดีมากเพื่อน
สี่โฟว่ะ
จัดสเวย์ เป็นไงวิจัดสเวย์
กระโดด
จะแหลกอะไรตอนนี้วะ แต่ก็ได้อยู่ พอมันแหลกแล้วแบบเหมือนการโยนระเบิดมันจะ delay ด้วยหรือเปล่า delay ตามเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้สิ
อีกสามตัวเท่านั้น อีกสามตัวอ๋อ
อ้าว
ไม่น่าทันแฮะ
แม่งระเบิดซ้อนระเบิด
มาแย่งมอไซค์แล้วก็ขี่มาแค่เนี้ยนะ
Oh, hell no!
<gasps> ไม่นะเกมจะพลิกแล้ว
เอ้า
แง
ชนะเฉย
่
<laughs> ฝั่งนู้นแม่งเหลือคนเดียวบอสแม่งไม่ได้สักที
<laughs>
แล้วช็อตสุดท้ายเมื่อกี้เราฆ่าตัวรองสุดท้ายพอดีเอก
ฝั่งนู้นมันอีกแค่คนเดียวก็ตายแล้วไม่
ตายไปหนึ่ง เอาระเบิดฆ่าไป justaway
เกลียดชื่อมันจังวะ
เมื่อกี้เหมือนเห็นคนอยู่บนหลังคา
คิดไปเองเหรอมั้ง
มีนะเรารู้สึกได้ว่ามีสัมผัสได้ด้วยตาเนื้อเลยอ้าวลดความ
เหรอบอสเห็นเหรอบอสเห็นจากตรงไหนเดี๋ยวเราไปหา
เราเห็นตรงจุด A อะ หลอนมากเลยอะหลอนโคตร
แล้วบอสอยู่ไหนอะ แล้วบอสอยู่ไหน
จุด A ไง
เหรอเราจะไปเอาน้อยหนาไปให้ถูก
ใช่ ใช่เราอยู่จุด A ไปเลยเพื่อนเราอยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่เหรอ
ใช่ดิแต่เรายังไม่กล้ายึด
เหรอ
อืม
อย่าให้เห็นนะเว้ย
ไม่เอ้ยเราคนจริง บอกก็บอกตรง
เออ
ๆเออ
เออจุดเอเนี่ยมันโคตรเงียบเลย
ก็เราไม่กล้ายึดไง หลอกให้มันตายใจก่อน ไม่มีใครแบบ
ทำสมาธิหน่อยวะ
เห็นไหมเนี่ยเรายึดแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีใครมาเลย โอ้ย ใครมันบินแล้วควงสว่างเลยเมื่อกี้
ปีกมันเกี่ยวเว้ย
บินแล้ว บินแล้วควงสว่างเนี่ยโคตรเท่เลย
ปีกมันเกี่ยวตึก
ขับรถมอเตอร์ไซค์ตกน้ำตลอดเลย
เฮ้ยรอบนี้เราแพ้เนี่ย มัน
อือฮึ
ฆ่าใครไม่ได้เลย
หน้าบ้านเราเลยตอนนี้
ยืนเป็นแท็กให้อยู่เนี่ยยืนเป็นแท็กให้อยู่ใครยิงเราเล็งไปทางนั้นเลย
หย่อนหย่อน
ยืนเป็นแท็กให้แล้ว
เยอะมากหน้าบ้าน
ยืนเป็นแท็ก ยืนเป็นแท็กกระสุน
มันต้องยิง เพราะมันต้องยิงใช่ไหมเพราะว่าเห็นตัวแต่ยิงไม่ได้
ใช่มันต้องยิงไงเนี่ยเอกจะได้เห็นแบบชัดเจนเลยเนี่ยได้หย่อนระเบิดถูก
อวตาร เยอะจัดมันกระจายเป็นฝูงมดเลย
อ้าว <laughs> ตุ้มซะเลย เอามีดิ้น ตายไม่สนิท
ไป
อ่ะแล้ว
โดดลงมาแล้ว ยิงไล่
อยู่บนหลังคา
บนหลังคาสีส้ม
เกือบเอาเกือบต้นไม้เกือบเอาไปกินละ
หลังคาสีส้มเนี่ย เช็คหน่อยดิมีไหม
ไม่เห็นนะไม่เห็นมันโผล่เลย
แป๊บนึงกำลังบินขึ้นใหม่
น่าจะตายแล้วเปล่า
มันลงไปแล้วอ่ะแต่ไม่รู้มันตายยังลืมดูลืมเห็น
ไม่เห็น
ไม่มีมั้ง
แต่ก็ไม่เห็นมันโผล่มานะน่าจะตายแล้วแหละ
ซีโดนอีกแล้วเหรอ
เออมันน่าจะโผล่มันอาจจะซุ่มก็ได้ไงเราอย่า นิ่งนอนใจ
อย่ากระโตกกระตากไง
เอออยากกระตากกระตาก
ปัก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 
อันนั้นมันเสียงลูกเจี๊ยบไม่ใช่เหรอ
มีไหมเงียบ เงียบใช่ไหมเงียบใช่ไหม CA เนี่ย
มีเครื่องบินมามีเครื่องบินมาโดดลงไหมไม่โดดลงกลางแมปเลย justaway เต็มเต็มหลัง
อ๋อ
จากรอน
แอบหย่อนหลังมาเลยเหรอ
เออมันไม่ได้หันมามองหลังไงเราไปข้างหลังแล้วก็ justaway ใส่หลังมันเลย
บึ้มไหมล่ะตายไหม
บึ้มเลยดิ <laughs> ทีเดียว
First blood. Double kill.
เยี่ยมมากทั้งสองคน
เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็น quick shot ที่สวยงามมาก
ในตึกมีคนเอ๊ะ ลองไปวิ่งยิงบ้างดิ โอ้ย ทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยในบ้าน
justaway อีกแล้ว
ได้ใช่ไหม
ได้ดิ ต้องขึ้นมาอยู่บนตึกถึงจะเคลียร์สถานการณ์ ยิง ยานพาหนะเล่นทำไม
โอ้โห
มันน่าขับรถและยิงปืนได้ด้วยนะ เอ้ยจะตายหรือไม่ เกือบตายเอือตายจนได้ ไม่มีคนช่วย เอาแล้วเราก็เกิดมาไอ้ปืนนี้กัน ฝั่งนั้นมีคนว่างหนึ่งคน
<laughs> พอจะรอย้ายทีก็ ไม่ได้สักที
อืม
สงสัยเราต้องหักหลังกันแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้เล่นกันพอดี
เจ้ายังมีโอกาสนะ เออ บอกแล้วไงว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามมันอันตราย
ไปไหนกันแล้วอะ
แล้วก็แอบในอุโมงค์
ไปไหนกันแล้ว
<laughs> เอบอกว่า
เอกคามัดเมโล เอกคามัดเมโลไปแล้ว
เอาเพื่อนโดนแทนนะ พอวี่กับบอสเพื่อนเลยตายเห็นไหม
ทำไร
โอ้โห มันอยู่ในนี้กันเต็มเลยนี่นา <laughs> โอเค
เพื่อนเราจะมาถึงไหมเนี่ย
ไม่รู้สิเพราะเขาปฏิเสธที่จะขึ้นยานพาหนะ เขาจะแบกมันไปด้วยน้ำแรงตัวเอง
ทำ เขาจะโชว์เทพด้วยการวิ่งด้วยกระขาตัวเองใช่ไหม
ใช่
อยู่ไหนกันน่ะ
นายเอกย้ายได้อยู่นะ
ไม่เป็นไรนะ
มันว่างหนึ่งเนี่ยย้ายได้อยู่นะ
เออ ไม่เป็นไร
นะ
ก็งงเหมือนกันเนี่ยว่าทำไมมันถึงเข้าไปถึงการยึดไม่ได้เนี่ย
ในแมป เออ
เรายึดจุดตลอด
โอ้โห ไหน
justaway ไปอีกดอก เงียบจังเลย
กำลังโอบเข้าบี
อีก 100 แต้ม
มันเงียบเกินไปแล้ว ไม่เงียบแล้วมีคนมาแล้วก็ตายแล้ว
ไม่เป็นไรเรากำลังจะชนะ
เรียบร้อย แมตช์สุดท้ายพอดี
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้วีว่ะโอ้วีมันฆาตกร
เฮ้ย
วีมันฆาตกร
เฮ้ยได้ไงวะ
สุดยอด ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย กลางปีกมารีบมาเร็วไว
ไปลอง
ใช่เหรอไม่ใช่เพลงนี้เหรอ
อ้าวโหวีกว่าจะรู้สึกตัวว่ามันผิดเพลง
ปีปั๊บเวอร์ชั่นเจ้าขุนทองอ่ะ
เออ
ฝั่งนั้นไม่มีใครออกมาเลย
ไปไหนกันหมดวะบินตั้งหลายรอบไม่เจอใครเลยเนี่ย ไม่เจอใครเลยอ่ะ
กูอยากรู้ว่าตอนกูระเบิดเนี่ยมันตายกันไหม มันก็สอยฮอเล่นแล้วกัน
เฮ้ยตรงชิงช้าสวรรค์มีคนหล่นมาคนหนึ่ง
อ้าว ใช่ตายหมดไงตายหมดเกลี้ยงเลย
อ้าว อ้าว
แล้วดูคิวเราดิดูคิว
ทำอะไรไปเนี่ย เอ็งทำอะไรลงไป
เราแค่ยิงฮอเฉยๆแล้วฮอมันก็ไปขับชนไอ้นั่นเราก็ระเบิด
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เองเราไม่ทำอะไรเลย
ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์ตรงกระเช้าขวามือข้างล่างเห็น
อ่า
บอสผู้ฆ่าเพื่อนเรา
ฮะเราไม่ได้ฆ่าเพื่อนเจ้ามันเป็นเพื่อนเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่เองรับแอดมันตรงไหน
นะฮะ ก็มันอยู่ฝั่งเดียวกันเรา
มันก็เลยเป็นเพื่อนเลยว่างั้น
Nope.
เออ
โหวิแม่งโคตรโชคดีเลยรถไอ้รถกระบะแม่งวิ่งผ่านพอดีเลยยิงไม่โดน
เพื่อนชั่ว มันเป็นเพื่อน 5 นาทีนี้นะเว้ย
มันจะหนังเหนียวไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
justaway
เพื่อนยิงให้โดนดิ
เออ ไล่ป่า justaway
เขาตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นนักทำจัสเวอันดับหนึ่งในเอโดะไม่ว่ายังไงก็ต้องทำให้ได้เขาสัญญากับลูกพี่ไว้แล้วอ่ะ
ท่านวางใจได้เลย คุณบ้าอันดับหนึ่งของโลกแล้วเอาละเร็วมาเลยครับ
ไม่เอาไม่เอาเขาไม่ไปอ่ะ เยอะ
ไม่จริงใช่ไหมจัตเวนี่นะ
อะไรกันนี่พวกเราโดนหลอกให้ผลิตระเบิดงั้นเหรอนี่คือความผิดของจาสเวนะคนที่ผิดคือลูกพี่เจ้าของโรงงานจาสเวไม่มีความผิดนะ
หัวหน้ายังจะห่อไปอีกแล้วครับรีบๆทิ้งมันซะสิ